สวัสดีชาวเชียลแคท
สวัสดีโซ เชียลแค ม วันนี้ไม่มีอะไรมาก มารอเพื่อนอ่ะ
รอนานแล้ว
หนองฉาก เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ ทาริเนียม ธันวลัย ก็ชนทิชาแล้วก็นภัสสรน่ะ เนี่ยนัดเราไว้อ่ะ เมื่อไหร่จะมาไม่รู้
เมื่อไหร่จะมาคะหนองชากนะคะ
อืม รอนานเราไม่เชื่อดูเลยเนี่ย นั่งกินกันเนี่ย ห่วยอะไรก็ไม่รู้ เมื่อไหร่จะมา หุยเรารอนานแล้วนะเธอ อย่าให้เรารอนานได้ป่ะ
เร็วๆนะ
อืม
เรารออยู่
ก็อย่างเงี้ยแหละ นี่เรามองผู้ชายด้วยแหละเทคนิคอะ
ระหว่างที่รอพวกแกอะเราดูเด็กช่างไปหลายคนแล้วนะโอเคปะ
เออ จริง อืม ก็ไม่รู้สินะผู้ชายขำเราอยู่อ่ะเธอ ผู้ชายขำเราอยู่อะบนรถเมล์อะคือเขินว่ะ น่ารักด้วยแหละ กูจะจีบ
โอเคนะ
โอเคนะ เข้าใจตรงกันเมื่อไหร่จะมา มาก็กริ้งมาบอกอะโทรมาบอกอะรู้เรื่องเยียๆนะ
อย่าแลบมากด้วยขอร้องอีตัวหน้า
ใคร อ๋อ กูเนี่ยเหรอ อื
<laughs> โอเคนะเราจะตีกันรอเธอสองสามสี่ห้าตัว
ม ใช่ เออ เดี๋ยวจีบผู้ชายโชว์เลย
โอเคบ๊ายบาย
หมั่นไส้